ครับ นี่เป็นห้องควบคุมนะฮะนะห้องควบคุมไฟก็จะมีแบตเตอรี่นะครับซึ่งเป็นการต่อแบบไอ้ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ การต่อแบบยี่สิบสี่โวลต์ทั้งแปดลูกนะครับต่อชุดละสี่แล้วจากนั้นก็จะมาเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับซึ่งถือว่าก็ยังอยู่ในระดับที่ใช้ได้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูแผ่นนะครับ ครับนี่ก็เป็นชุดควบคุมซึ่ง โดยดรวิวพานิชหรือดรวิวโซลาร์เซลล์นะครับมาติดตั้งให้กับทางสำนักสงฆ์นะครับก็ได้รับความเอื้อเฟื้อจากหลวงพ่อสำลีนะครับนะหลวงพ่อท่านก็อยู่สำนักสงฆ์เฝ้าป่านะครับ เป็นผู้อนุรักษ์ป่านะครับ อยู่กับป่าอยู่กับธรรมชาตินะครับ นะฮะก็จะมีชุด นะครับไฟก็ไม่ตกนะครับอยู่ข้างในสามตัวที่วางระบบไว้ให้นะครับ
เอง
ครับอันนี้เป็น
เราเอาอันตัวที่มันมีมาเสริมให้มันได้
เป็นแผ่นนะครับ
อ๋อ
เป็นแผ่นที่วางอยู่ข้างบนหลังคากุฏิเลยนะครับหกแผ่นข้างบนนะครับผม
บ่เกิน บ่เกินสามนาที แต่ว่ามันบ่ได้หลาย
อืม
เราอะไรแต่แบบนี้
ครับ
เออช่วงนี้มันได้ได้เต็มเต็ม
อืม
แต่ช่วงต้นไม้มาบังแน่มันก็ได้อยู่บ่ได้หลาย
โอ้
คือกัน
สูบน้ำนี่เอ่อกี่
ผมว่าจะให้มีต้นไม้วางแล้วผมเดี๋ยวแบบ
เออลงตรงนั้น
ครับ
ลง
หลวงพ่อครับสี่สี่สิบห้านาทีนี่เต็มถังหนึ่งสองพันกว่าลิตรใช่ไหมฮะ เต็มเลย
จะไม่ต้นแต่
ครับ ลงเลย
สองพันห้า
สองพันห้านะครับ
ถ้าช่วงต้นไม้มาบังแน่มันก็ได้อยู่บ่ได้หลาย
อันนี้
โอ้
คือกัน
สูบน้ำนี่เอ่อกี่
ผมว่าจะให้มีต้นไม้วางแล้วผมเดี๋ยวแบบ
เออลงตรงนั้น
ครับ
ลง
หลวงพ่อครับสี่สี่สิบห้านาทีนี่เต็มถังหนึ่งสองพันกว่าลิตรใช่ไหมฮะ เต็มเลย
จะไม่ต้นแต่
ครับ ลงเลย
สองพันห้า
สองพันห้านะครับอันนี้ก็คือใช้จากพลังงานโซลาร์เซลล์โดยตรง
ตรง
ครับโดยตรงเลยนะครับ
สองสองพันห้านี่ล้วน
อืมเนี่ยนะ
เออ สี่สิบนาที
ครับ ครับหลวงพ่องั้นเดี๋ยวนิมนต์พาไปดูทางนู้นหน่อยครับ
อ่ะ
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราตามหลวงพ่อไปดูจุดที่เราสูบน้ำนะครับว่าเราเดินสายไกลเหมือนกันนะครับแป๊บหนึ่งครับผม ครับ
ร้อยกว่าเมตร
หลวงพ่อครับเอาอธิบายให้ทางบ้านทางบ้านฟังหน่อยครับ
ทั้งทั้งเหนียวลงลงไปก็ยังท่านได้ถึง
ไหนเนี่ย
เป็นสี่นิ้ว สี่นิ้วทั้งหมดก็สามนิ้ว แล้วเขาจะจ่อสี่นิ้วห้านิ้วได้ คือเปลี่ยนตัวนี้มันเปลี่ยนตัวนี้มันรับได้มันมีหานิ้วหกนิ้วเขามีให้ได้อยู่นี่ทุกพวกมัน คือมันก็ท่อขึ้น
อืม
เลย
ครับดังนั้น
นี่คือ
นี่นิ้วสอง
อันนี้ข้างข้างข้างล่างนี่ทั้งหมดที่หลวงพ่อเคยเคยเล่าให้ฟังกี่ท่อนนะครับที่ลงไปข้างล่าง
เก้า
เก้าท่อนใช่ไหมท่อนละสี่เมตร
ท่อนละสี่
ที่เขา
เอ่อ เก้า
เก้า
สามสิบกว่าสามสิบกว่าเมตร
แต่ว่าลงฮอดฮอดตั้งขึ้นเด้สี่ห้าอยู่ประมาณสองเมตร
ครับ อืม ครับ
ลอยไป
เนี่ยก็
คือเอาตั้งขึ้นเลยครับ
จะเป็นเท่าไหร่
ทั้งหมดมันก็คือคือถึงทั้งหมดกับคนละหกห้า
อ๋อ
มันมีอยู่หมื่นกว่ามีหมดละทุกรุ่น แล้วเฮาเดียวตอนแรกก็ใส่ตัวตอนแรกใส่ใส่สองตัวแล้วนี่ตัวที่สอง ตัวนี้ตัวแรกนั่นซื้อหมื่นกว่านำเขา นำเขาพวกพวกเอ่อผงไฟ
อืม
ที่เขาขึ้นคัน หัวไฟบ่ดีนะ น้ำได้เขา
ครับ
แบกไว้มันก็เลย
อืม
เอาไม้เอาไม้ก็เลยซื้อถือเขาเก่าซื้อแพงแล้วเลยซื้อถือเขาเก่า
ครับ
ซื้อถือเลยใส่ได้ผล
ครับถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเดินตามสายท่อส่งไปดูถังเก็บน้ำนะครับคุณผู้ชมครับแป๊บหนึ่งครับผม ครับเนี่ยฮะ
มันอยู่ประมาณร้อยห้าสิบ
โอ้ครับ นี่ครับท่านผู้ชมนะฮะที่ชมทาง YouTube ก็ดูนะครับอันนี้เป็นถังถังแรกใช่ไหมพ่อ
เนี่ยทาง
ถังแรก
น้ำขึ้นเลย
น้ำขึ้นปั๊บ
จะไป
มันก็จะจ่ายมา
เออ
แต่เวลาเราจะใช้ก็คือเรา
อืม
เราปิดใช้เฉพาะ
เออพี่เต้เฉพาะแต่ละถังของ
เอ่อแต่ละถังโอ้ครับ อ๋อครับผม อันนี้ก็เต็ม อ๋อครับเนี่ย
สองพันห้า
ครับนี่ราคาเอ่อจำนวนลิตรนะครับสองพันห้าร้อยลิตรครับมาพ่อใหญ่แกเนี่ยมาเพื่อจะได้รู้เดี๋ยวเอาไปปรับใช้ครับ เนี่ยมาถามหลวงพ่อได้เลย
นาทีเตรียมมันก็พอดีก็ก็ดีอยู่สูบลงกา
อืมครับ
บ่บ่บ่ได้ว่าเอาไม่เก็บให้กินหยังนะเพราะว่าจะเฮ็ดเอาให้ปลาอย่างนี้พ่อเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเป้งน้ำดำน้ำเองนะ
เออ เอ อแมนแมนแมนดีกัน
อืมครับ
หน้าวันต่อไป
เออดีดีดี
เฮ็ดหน้านาผ้าผลมานะ
เออ
ทางท่อขึ้นมานะครับโอ้โห ที่เราเดินมานู่นนะครับ
เราลงเขาว่าลงกับปลากระบอก
ก็ไกลนะฮะ
ไม่วิ่งเลย
ก็ถือว่าเป็นเบื้องต้นนะครับทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบน้ำ ที่เหลือเดี๋ยวจะ
ว่าคือว่า
นำเสนอต่อไปนะครับอันนี้บริเวณสำนักสงฆ์ถ้ำมะไนนะครับบนลังจังหวัดขอนแก่นนะครับตำบลสาวัตถีครับผม
บ่ สามารถ
ขอบคุณมากนะครับ
สามารถ